สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันในช่อง Nooring channel ค่ะ มื้อนี้เฮาก็จะไปเอาบุญกันเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็จะไปขึ้นบ้านใหม่น้าเฮาเองจ้า อยู่หมู่บ้านใดก็บ่รู้ เดี๋ยวไปนำแม่ แม่เพิ่นพาไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศทำบุญที่บ้านเพิ่นได้เลยจ้า
ค่ะทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้ว มาฮอดเฮาก็นั่งกินซอยจุ๊เลยจ้า ซอยจุ๊ ก้อยดิบจ้า ก้อยดิบ ก้อยเนื้อเนาะ แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง เอากินอีก โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ เอายัดยัดผักอะยัด อื้อหือ ถ่ายกล้อง หันกล้องมา เอ้ย ดับคาวกับพี่น้อง บัดนี้เฮาก็มีก้อยสุกเด้ ไอ้ลาบสุกนะ ลาบมุ่นเนาะ ลาบมุ่นก็มีเด้อพี่น้อง เพราะว่าแม่ข่อยโซปลา โซปลา เพิ่นว่าแซ่บ แซ่บ แซ่บ แซ่บอีหลีเด้อ เพิ่นว่า โอ้ย ข่อยก็สมัคร สมัครอิหยังล่ะ มันเผ็ดเนาะ ข่อยก็เลยกินน้ำ บอกหลานเทน้ำให้ ก้อยดิบแซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บอีหลี หลานก็กินเด้ น้องชายหั่น แต่แม่กินข้าวเจ้าเนาะ กับแกงพะแนงเพิ่นเฮ็ดไว้นะ มีทอดปลา มีลาบดิบ มีลาบสุก มีลาบมุ่นนำเด้พี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ เบิ่งบรรยากาศ อื้อหือ อื้อหือ เห็นแล้วก็ส้มแข้วอีกแล้วพี่น้อง พู้นเทิงกินเทิงแนม ตอนนี้ก็มาถึงแห่ค่ะ ตอนนี้ก็ให้น้าปีนบ้านค่ะ ปีนขึ้นบ้านเด้อ ประเพณีบ้านเขาเนาะ ขึ้นบ้านเอาบันไดลง พู้น ทางพู้นก็แห่ แห่ แห่ เป็นตาม่วนคือหยังอีกเด้พี่น้อง เพื่อเพิ่นสิแห่มาฮอดเนาะ เพิ่นก็นอนนำทางมา 3 คืนเด้ ก็มีเสียงไก่ฮ้องเสียงหยังเด้พี่น้อง นี่อยู่หน้านี่ คืนที่ 3 เด้อค่ะ นั่นก็สิมีเสียงไก่ฮ้อง เอ๊ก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  มาฮอด เอาเพิ่นย่าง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 แล้วเพิ่นก็สิอ้อมบ้านเนาะพี่น้อง อ้อมบ้านสามรอบก่อนเด้ อ้อมบ้านสามรอบก่อน อ้อมบ้านแล้วเพิ่นก็ นี่ ยายเสื้อเหลือง โอ้โห เต้นเยาะเยาะม่วนคือหยังนี่เด้พี่น้อง บุญบ้านเพิ่นม่วนม่วนเด้ พู้นยายเรา ฟ้อนแล้วจักหน่อยเพิ่นก็สิพากันเตรียมโตขึ้นเทิงบ้านเด้พี่น้อง คือเตรียมโตขึ้นเทิงบ้าน เบิ่งพู้น เป็นตาม่วนหลาย เนี่ย เพิ่นก็ขึ้นเทิงบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นเทิงบ้านเตรียมไปสู่ขวัญ เตรียมไปสู่ขวัญอยู่เทิงบ้าน เอาเบิ่งเพิ่นก่อน อันนี้ยืนค้ำแอวกับน้าข่อยเด้นั่น พู้น คนเสื้อเขียวนะ <laughs> เออ หมอแคน หมอแคน อะแตแลนแต แตแตแลนแต ค่ะ พี่น้องขึ้นมาฮอดเทิงบ้าน ก็มาฟังพ่อพราหมณ์เพิ่นสวดเนาะ เพิ่นสวดเพิ่นก็สิ อิหยังเกาะ มาเด้อขวัญเอ้ย แล้วก็ฮิว สามรอบพู้นเด้พี่น้อง ม่วนคัก ม่วนกุบ คนอยู่ข้างล่างบ้านแฮ่งม่วนคักเนาะ แอลกอฮอล์เข้าปากนี่ม่วนทุกอย่างล่ะพี่น้องเอ้ย นั่งนั่งนั่งฟังเพิ่นสวดนี่ก็ลูกชายได้เห็นแต่หัวลูกชาย นั่งฟังได้สักพักจักหน่อยข้อยก็ลงแล้วหั่น ลูกชายกวน ฟังเสร็จแล้ว ไอ้เจ้าของบ้านคนเสื้อขาวๆ นี่เป็นน้าเนาะ เพิ่นขึ้นบ้านใหม่ก็เลยพายายมาผูกแขนให้น้า น้าเพิ่นชวน เพิ่นบอกจั่งใดก็พายายมาให้ได้เด้อ จั่งใดก็พายายมาให้ได้เด้อ เพิ่นว่า นี่เพิ่นก็ผูกแขนลูกชายเพิ่น แล้วก็ผูกแขนลูกสะใภ้เพิ่นเนาะ ผูกแล้ว ให้พรให้หยังแล้วเนาะ ผู้ข้อยก็นั่งถ่ายให้เพิ่นแหล้ว พู้นเพิ่นเป็นตาม่วนคือหยังหั้นแหล้ว พู้นยายลาวยังฟ้อนทันเซาอยู่เด้น่ะ พู้นเพิ่นให้พรกันเด้น่ะ พากันถือฝ้ายลงมาแจกให้พรให้หยังกัน ผูกฝ้ายผูกหยังเนาะ ประเพณีบ้านเพิ่นเนาะ เป็นจั่งซั้น ผูกแขนนี่ ลูกชายก็ผูกแขนให้แม่อีกแล้วนี่ ผูกแล้วนี่มือข้อยเด้น่ะ ถือกุญแจรถ มือข้อยเด้ เบิ่งพวงกุญแจรถข้อยเอ้ย เป็นจั่งใด ผู้ใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามให้ช่อง Nooring Channel ด้วยนะคะ